หวัดดีกับเพื่อนๆได้เวลากับเกมมือคำกันแล้วอยากกินต้มโดกหมูกับหน่อไม้ไผ่ตงอยู่หลายวันแล้ววันนี้ไปตลาดก็เดินทางเอาพอดีครับเลยซื้อมาหนึ่งหัวในราคาสิบเอ็ดบาทมาถึงปอกหลังทำความสะอาดแล้วกับคว้านในพอดีพอดีครับของหน่อไม้ไผ่ตงก็คือมีความขมความหวานอยู่ในตัวครับไม่ลอรี่ครับมาถึงตอนนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือกันสักนิดแล้วก็เอาหน่อไม้ที่เราคว้านเป็นชิ้นพอดีคำเทลงไปในกระทะลวกต้มกันสักพักครับบางคนที่เขาชอบกินขมเขาก็ไม่ต้มแต่ผมนี่ต้มกันสักน้ำก่อนให้มันฉาดความขมออกจากหน่อไม้หน่อไม้ต้มสุกพอได้ทีก็ยกตั้งกันไว้ก่อนมาทุบหอมกระเทียมหลากผักชีพอจำๆเปิดแก๊สติดไฟตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำโยนหอมกระเทียมหลากผักชีพริกไทยดำตำละเอียดโยนว่ำลงไปในกระทะปรุงเดือดไม่รอรี่ใส่ซี่โครงหมูปรุงรสกันด้วยน้ำตาลมะพร้าวซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาววันนี้เราใส่กันซ่องช้อนแกงนี่เลยครับหลังจากนั้นก็ตามกันด้วยผงปรุงรสเกลือนิดแล้วก็ไม่เทคัดไม่ได้เลยครับวันนี้ปลายของงานกับหน่อไม้ไผ่ตงของเราครับใส่ทุกอย่างรวมแล้วเราบอกแก๊สลงมาใช้เป็นไฟอ่อนระหว่างนี้เรามาซอยต้นหอมผักชีกันก่อนครับซี่โครงหมูหน่อไม้ไผ่ตงสุกได้เวลาเสิร์ฟกันแล้วครับฮัลโหล
ความพิเศษ น้ำ
ไล่แต่มันหอมนะหลังจากนั้นเราก็โรยหน้ากันโดยต้นหอมผักชีครับถึงเวลาครับเปิดต้มรับรสกันด้วยน้ำแก๊กฮวยเย็นๆลิ้นไส้แก้วกับความสุขเล็กๆน้อยๆยามพลบคำทำกับเกลมไปพลางกินเบียร์จิบเบาๆกันไปพลางได้รสชาติดังที่ใจเราต้องการดักคาดิดไอ้นูฮิตไอ้นี่น้อยเราก็เติมลงไปสดน้ำร้อนๆได้เล่งโกมากับเพื่อนๆกินกับเกลมบ้านผมครับ